วงจรชีวิตวิถีชีวิตของคนในพื้นที่เปลี่ยนไปอย่างตามคลองตามหนองอะไรเงี้ยของเราแต่ก่อนอ่ะเป็นปลาหรือว่าเป็นสัตว์ต่างๆที่เราสามารถหากินได้ง่ายๆอ่ะมันหายไปเพราะว่ามันมีสารเคมีคงเป็นสาเหตุเนี้ยแหละที่ทำให้พ่อจากเราไป ก่อนวัยอันควรมันก็เลยว่าเราจะไม่เดินตามตรงนั้นละเราต้องเปลี่ยน
ดิฉันและทีมวิจัย PBL-R Thailand ได้มาลงพื้นที่ยังจังหวัดบึงกาฬเพื่อมาติดตามและพูดคุยกับอีกหนึ่งโมเดลของพึ่งตนเพื่อชาติ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
อิงนะคะรวงทองศรีเศรษฐาค่ะพึ่งตนรุ่น 13 ค่ะบ้านครูดอยผาส้มค่ะก่อนหน้านั้นก็กรีดยางเป็นเกษตรกรอยู่อะค่ะแต่ก็ปลูกป่าของเราเองด้วยค่ะ
ก่อนที่จะมาทำเกษตร เราทำอะไรมาก่อน
แต่ก่อนก็คือทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะก็ทำงานโรงแรมพอคุณพ่อเสียค่ะคุณพ่อเสียปี54ค่ะพ่อเสียปี54แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องกลับมาที่บ้านที่บึงกาฬเพราะว่าเป็นลูกคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครเงี้ยก็ถ้าจะปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวเงี้ยก็คงไม่ได้เงี้ยค่ะ
มาเข้าพึ่งตนได้ยังไงอะคะ
มาเข้าพึ่งตนก็คือแฟนได้เข้าไปก่อนก็คือแฟนได้ร่วมโครงการพึ่งตนรุ่นที่9ค่ะพอเขาอบรมกลับมาเขาก็พาไปร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายอะค่ะได้ไปงานประกาศชัยไปเห็นบรรยากาศเราก็รู้สึกว่าทำไมคนมาจากหลากหลายพื้นที่อะแต่ทำไมเขามีความจริงใจมีความสุขจังเวลาที่เขาแบบเห็นหน้าหรือว่าทักทายกันมันเหมือนกับมองไปที่แววตาแล้วมันเหมือนกับใครก็ไม่รู้อะแล้วทำไมต้องมีความจริงใจให้กันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบ ทำให้เราซึมซับตรงนั้นทำให้เราว่าพอเราไปอ่ะมันจะได้บรรยากาศที่เราเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเข้าไปพึ่งตนนะคะบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างคะ
วันแรกเนี่ยก็กลัวอยู่นิดๆเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมัน จะไปยังไง เขามาจากทั่ว ทุก จังหวัดของประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนมาก็ สาขาอาชีพก็หลากหลายเนาะพอเข้าไปถึงจุดนั้นจริงๆอะค่ะมันเหมือนกับว่าเรามีเป้าหมายอะในใจเหมือนกันอะว่าเรามาตรงนี้เพื่อมาสืบสารงานของพ่อหรือว่าทำในสิ่งที่ท่านพระราชทานมาให้อะให้มันเกิด เป็นผลสำเร็จขึ้นมา
หลังจากที่เราเข้าไปแล้วอะค่ะ จบโครงการ ความคิดเราเปลี่ยนไปไหม หรือว่าพฤติกรรมเราเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่า
พอเข้าไปตรงจุดนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าเราไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะคะ
อืม
มันเหมือนกับมองไปตรงไหนอ่ะมันเหมือนกับมันสวยงามอะค่ะเข้าไปเขาก็จะสอนเรื่องระเบียบเนาะแล้วการคัดแยกขยะมันทำให้เรากลับมาย้อนว่าที่ไปที่มาของขยะมันเป็นยังไงพอกลับมาบ้านเนี่ยเราก็อยากจะให้บรรยากาศตรงนั้นอะมาอยู่ในบ้านของเราอะเขาจะสอนให้รู้จักการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกับว่าเราต้องศึกษาหาความรู้ด้วยมันไม่ใช่ว่าจะทำแบบเกษตรเดิมๆว่าจะรอแต่ฟ้าแต่ฝนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูว่าปีนี้มีฝนไหมแล้วเราต้องสามารถคำนวณได้อะค่ะว่าในพื้นที่ของเราอะมีน้ำฝนที่จะพอใช้ในการเกษตรของเราไหมการปลูกไม้สักต้นอ่ะมันไม่ใช่ว่าปลูกแล้วก็คือจบอ่ะเราก็ต้องไปดูแลเขาด้วยอาจจะต้องหาฟางหาเศษไม้อะไรเงี้ยมาห่มให้เขาเพื่อที่เขาจะได้มีความชื้นในตัวของเขาเนี่ยให้ไปถึงหน้าฝนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาบ้านสวนนัทออน
บ้านสวนณัฐออน
พร้อมต้น
พร้อมต้อนรับเด้อค่ะ
พื้นที่ ที่ดูแลอยู่ตอนนี้มีเท่าไหร่อะคะ
พื้นที่ที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็มีทั้งหมด38ไร่ค่ะก่อนที่จะมาทำตรงนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นยางพาราหมดเลยแล้วก็ส่วนจะเป็นแปลงจะเป็นที่นาประมาณ13ไร่ค่ะแต่พอเราไปอบรมกลับมาเราก็มาแบ่งพื้นที่อะค่ะ
อืม
ตามที่เราได้อบรมมายางควรจะเอาไว้ประมาณกี่ไร่หรือว่าจะปลูกป่าไปกี่ไร่แล้วที่นาเราอะเราจะแบ่งปลูกไม้เหมือนกับว่าเป็นไม้กินไม้ผลเงี้ยแต่ในพื้นที่ของเราก็คือเราจะมีก็คือในเรื่องปศุสัตว์นะคะก็คือเลี้ยงควายเนาะแล้วทีนี้เราก็ต้องแบ่งพื้นที่ให้เขาตอนนี้ก็จะเน้นเป็นป่าค่ะปลูกป่าแล้วก็เขาเรียกว่าผักสวนครัวเนาะให้พอกินในครอบครัวของตัวเองก่อน
อืม อืม อืม
แล้วถึงจะ ขยับขยายหรือว่าค่อยเพิ่มจำนวนเราก็ต้องคิดว่าปลูกป่าแล้วจะมาปลูกแค่ป่าเงี้ยมันไม่ได้ตามที่ได้ไปอบรมมาก็อาจารย์ก็จะสอนเรื่องป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเนาะ
อืม
เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปอบรมอะค่ะเราปลูกป่ามาก่อนนะมันก็อาจจะได้ผลเรื่องในการเกิดเห็ดนะคะ
อืม
ในพื้นที่ของเราก็จะมีเห็ด หลายๆอย่างเกิดขึ้นหลายๆชนิดเกิดขึ้นด้วยค่ะ
มีเสียงสะท้อนจากรอบข้างหรือว่าครอบครัวอะไรอย่างงี้ไหมคะ ว่าแบบ
ก็เสียงสะท้อน
ทำไมเลือกปลูกแต่ป่าอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ ก็ แรกๆอย่างกับแฟนนี่ก็จะไปในแนวเดียวกันเนาะเพราะว่า
อืม
ไปอบรมไป <laughs> ก็คือปลูกด้วยกันแต่กับแม่ก็อาจจะมีบ้างทำไมต้องมาปลูกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อธิบายให้ฟังว่าเราจะมาทำพืชเชิงเดี่ยวมันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าทำยังไงอะค่ะยางที่ปลูกเขาเรียกว่าสวนยางกินได้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำตรงนั้นให้มันเกิด
อืม อืม การที่เรา มีป่าเห็ดอะค่ะ ทำให้คุณแม่เขาเปิดใจยังไง
พอแกไปเห็นแล้วแบบที่แกไปเก็บอะแกก็บอกว่ามันก็ดีนะเหมือนแต่ก่อนเขาว่า ถ้าถึงช่วงฤดูเก็บเห็ดอะจะมีรถเนาะรถพาไปเงี้ยก็แล้วก็จะเสียค่ารถอะไรอย่างเงี้ยไปให้เขาก็คือไปเก็บที่จังหวัดอื่นหรือพื้นที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยเรามีของตัวเองเงี้ยแม่แกก็บอก
อืม อืม อืม
มันดีนะคือเราจะกินอะจะเอาเข้าปากอะอาหารอะแล้วเรารู้ที่ไปที่มาอะ
อืม อืม
มันก็สบายใจใช่ไหมคะ
อืม
เราก็รู้ว่าพื้นที่เราอ่ะมันไม่มีอยู่แล้วสารเคมีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราสบายใจที่จะกินเข้าไป
อืม
ค่ะ คำว่าได้รับผลกระทบไหมมันก็ได้รับแต่มันอาจไม่ได้รับโดยตรงเหมือนกับที่คนที่อยู่ในตัวเมืองหรือว่าคนที่อยู่ในเมืองใหญ่เนาะการไปการมาหาสู่กันเนี้ยมันก็ยังถือว่ามันยังไปได้ปกติอยู่อย่างน้อยๆอะค่ะคนต่างจังหวัดก็จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองเนาะการที่จะสร้างแหล่งอาหารมันก็ทำได้ง่ายกว่าคนในกรุง
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเรา
ก็คงจะเป็นพ่อค่ะถ้าจะพูดจริงๆพ่อก็เสียก่อนวัยอันควรนะคะหมอก็วินิจฉัยว่าสาเหตุที่ทำให้พ่อเสียชีวิตก็หัวใจวายฉับพลันเนาะแต่ก่อนอะพ่อทำนาทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังทำได้โดยที่แบบไม่ต้องแบบทำงานหนักแต่พอมียางเข้ามาอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ไปปฏิเสธนะคะว่ายางมันไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงโอเคมันดีแหละ
อืม
มันก็สร้าง รายได้การกรีดยางเนี้ย มันต้องตื่นตั้งแต่เช้าก็ตั้งแต่ บางคนกรีดเยอะมันก็ต้องแต่เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็อาจจะทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพออย่างวิชาการเนี้ยแต่ว่าปลูกยางนี่ต้องห้ามปลูกไม้อย่างอื่นเข้ามาแซมนะต้องปลูกเฉพาะยางเพราะอย่างนั้นมันจะไม่งามแล้วคือต้องฉีดยาฆ่าหญ้าต้องใส่ไอ้ปุ๋ยเคมีให้มันถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไม่ออกนู่นนี่นั่นก็คือนี่ก็ตามหลักของเขานะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พอมาคิดกันจริงๆอ่ะคงเป็นสาเหตุเนี้ยแหละที่ทำให้พ่อจากเราไป
อืม อืม
มันก็เลยว่า เราจะไม่เดินตามตรงนั้นละแต่ว่าเราจะไม่ไปใช้สารเคมีเราจะไม่ไปใช้ปุ๋ยเคมีเอาหลักที่เราไปอบรมมานี่แหละเข้ามาใช้ในสวนยางเราจะทำสวนยางของเราอะค่ะให้เป็นสวนยางกินได้ก็เพื่อที่จะให้เราอะคิดถึงพ่ออยู่ตลอดเลยแล้วคือเราต้องทำสิ่งเนี้ยให้มันดีหรือว่าให้มันไม่ต้องไปตามรอยอะ
เราอยู่อีสานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงไปเลือกบ้านครูดอยผาส้มที่อยู่ทางเหนือเรามีเหตุผลไหมคะที่เลือก
ที่ต้องการไปดอยผาส้มเพราะว่าดอยผาส้มก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการชุมชนก็คือบวรใช่ไหมคะเราต้องไปเอาความรู้ตรงนั้นเพื่อที่จะเข้ามาขับเคลื่อนงาน ของกลุ่ม
ประทับใจอะไรในบ้านครูดอยผาส้มไหมคะ
พูดตรงๆก็คือในชีวิตนี้ไม่เคยไปภาคเหนือเลย <laughs> ก็เลยแบบว่า ในสักครั้งในชีวิตประทับใจ ในพื้นที่ในภูมิประเทศนะคะในอากาศประทับใจ พ่อพ่อแม่แม่มันจะมีวิชาที่พ่อกับแม่ต้องเข้ามาสอนนะคะเรื่องสมุนไพรเรื่องการนวดเนาะแล้วกับเรื่องการเดินป่าเหมือนกับเขาเต็มใจที่จะสอนนะคะเขาไม่ได้แบบว่าปิดกั้นท่านมาด้วยความจริงใจมาด้วยความเต็มใจคือเวลาเรามองแบบมองสายตาหรือแววตาเขามีความแบบโอบอ้อมอารีเหรอคะ น่าจะประมาณนั้นอะ ประทับใจพ่อพ่อแม่แม่มากค่ะแล้วก็พื้นที่สวยมากๆค่ะ ก็เคยคุยกันอยู่กับแฟนว่าเราอยากจะทำแปลงของเราอ่ะพื้นที่ของเราค่ะตรงเนี้ย ให้เป็นสัปปายสถานใคร มาพักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะมาได้แล้วก็เปิดรับอีกเป้าหมายหนึ่งก็อยากทำพื้นที่ของเราอะค่ะ ให้อุดมไปด้วยพืช พันธุ์ธัญญาหารก็เหมือนกับว่าให้มีฐานสี่พออะอย่างที่ได้ไปอบรมมาแล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งก็จะเป็นการเข้าไปขับเคลื่อนในชุมชนดึงวิถีประเพณีแบบเดิมๆกลับคืนมาค่ะในพื้นที่ของเราอ่ะจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องดิ้นรนหาอะไรจากที่อื่นเลยเพราะว่าอย่างพ่อแม่หรือว่าบรรพบุรุษของเราสร้างมาให้อ่ะอย่างพวกอุปกรณ์พวกจักสานอะไรอย่างเงี้ยการทอเสื่อทอผ้าหรือว่าการทำขนมโบราณอะไรเงี้ยณตอนนี้ค่ะก็ได้ทำกลุ่มเหมือนกับว่าตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจของตัวเอง ขึ้นมาแล้วค่ะกลุ่มหนึ่งก็เป็นญาติๆเนี่ยค่ะเป็นป้าเป็นแม่อะไรเงี้ยเป็นเครือญาติกัน
พี่อิงมีความคิดเห็นยังไงคะกับคำว่ากสิกรรมธรรมชาติเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผู้ได้รับผลกระทบจากสังคมเมือง
คำว่ากสิกรรมเนี่ยมันเหมือนกับการทำเพื่อการทำงานของเราให้เราอยู่ร่วมกับธรรมชาติโดยที่เราไม่ไปทำร้ายเขาแล้วก็อยู่กันอย่างแบบเกื้อกูลนะคะสำหรับตัวของอิงเองมันไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาได้แต่คือเราต้องลงมือทำ มาเราจะได้คำตอบกับคำคำนี้
ในนิยามของพี่อิงอะค่ะ คนพึ่งตนต้องเป็นยังไง
มันไม่ต้องไปนิยามอะไรต้องไปหาคำอะไรมาบรรยายมันเป็นคำที่แบบตรงๆอยู่แล้วพึ่งตนคุณต้องพึ่งตนโดยตัวของคุณเอง ในพื้นที่ของคุณแต่คำว่าพึ่งตนเพื่อชาตินี้ก็พึ่งตนเพื่อชาติจริงๆค่ะ เรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะให้เด็กๆอย่างรุ่นลูกหรือว่ารุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้ามาเรียนรู้เนี่ยค่ะดึงเด็กๆเข้ามาก็อาจจะเข้าไปร่วมกับโรงเรียน
ทำไมเราถึงเลือกที่จะขับเคลื่อนกลุ่มเด็กๆนี้นะใช่ค่ะ
เด็กใช่ไหมคะ เขาก็ จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะถ้าจะพูดถึงว่า เขาจะติดไปกับโทรศัพท์แล้วแหละ ใช่เราพยายามที่จะดึงเขาออกจากโทรศัพท์เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมตรงนี้ พูดง่ายๆก็คือเขาก็สามารถที่จะสืบสานหรือว่าต่อยอดให้เราได้เราสามารถทำให้เขาชอบสิ่งนี้ได้มันจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเขาได้
เพื่อนๆกลุ่มเครือข่ายพึ่งตนนะคะเรายังมีติดต่อหรือว่าไปเอามืออะไรกันไหมคะ
มีติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอยู่อะค่ะแต่ไอ้เรื่องไปเอามือนี่ถ้าจะพูดถึงบึงกาฬนี่ก็มีอยู่คนเดียวเลยเนาะ <laughs> แต่นานๆทีมันอาจจะไม่ได้ไป บ่อยเหมือนกับ อยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากเราก็จะไปขับเคลื่อน กับทางแปดจังหวัดอีสานตอนบนก็คือรนข.
พี่อิงอยากฝากอะไรถึงพี่พึ่งพี่มีหรือว่าโครงการพึ่งตน ครูบาอาจารย์เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากฝากขอบคุณ พี่มีพี่พึ่งอะค่ะแล้วก็โครงการพึ่งตนของแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะมันได้ผลจริงๆมันทำให้เรา เห็นคุณค่าของธรรมชาติหรือว่าเห็นคุณค่าในสิ่งที่มันกำลังจะสูญหายไปแล้วครูบาอาจารย์ได้รักษาไว้แล้วก็ได้มาถ่ายทอดให้กับคนพึ่งตนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ โครงการนี้จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดใส่รหัสคืนชีวิตให้แผ่นดิน 3 2 1 คืนชีวิตให้แผ่นดิน เฮ้